สวัสดีครับเพื่อนๆ ผม Tonwut นะครับสำหรับวันนี้ผมจะมาแชร์ประสบการณ์นะครับในวันที่ยอดขายตกต่ำนะครับไม่มีออเดอร์เลยนะครับกับรวมกับแพลตฟอร์มนะครับไม่ว่าจะเป็น Lazada Shopee นะครับในเดือนนี้ปรับระบบหลังบ้านใหม่นะครับในวันที่ยอดขายตกทำให้ผมได้เรียนรู้อะไรบ้างนะครับทำให้ผมได้เรียนรู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างย่อมไม่มีความแน่นอนนะครับกับอย่าฝากความหวังไว้ที่แพลตฟอร์มใดแพลตฟอร์มหนึ่งนะครับเพื่อนๆต้องกระจายสินค้าและบริการของเราไปหลายๆช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็น Google YouTube เว็บไซต์นะครับทุกๆช่องทางครับที่สามารถทำได้นะครับเพื่อนๆทำไว้เลยนะครับอย่าหวังพึ่งพากับแพลตฟอร์มใดแพลตฟอร์มหนึ่งนะครับในวันที่แพลตฟอร์มเปลี่ยนไปและไม่เหมือนเดิมมายอดขายเราก็จะตกต่ำผมเห็นหลายๆธุรกิจใน Facebook นะครับที่ยิง ad เพื่อสร้างยอดขายนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกอาหารเสริมพวกยาพวกความสวยความงามนะครับตอนนี้พี่มาร์คเล่นปิดโฆษณาเกือบหมดเลยนะครับนี่แหละครับคือเหตุการณ์ที่ทำให้ผมได้เรียนรู้ว่าอย่าฝากความหวังไว้ที่ใดที่หนึ่งนะเพราะฉะนั้นแล้วเราสมควรที่จะมีเว็บไซต์นะครับแล้วก็ YouTube เพื่อสร้าง personal branding ไว้นะครับเรื่องต่อมาก็คือเรื่องคนรอบตัวหรือคนใกล้ตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นคนรักหรือว่าพ่อแม่หรือว่าครอบครัวของเรานะครับเพื่อนๆควรจะแบ่งเวลามาดูแลครอบครัวและคนรักและเพื่อนๆเราด้วยนะครับอย่าจดจ่อกับอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งจนเกินไปนะครับจะทำให้เราเป็นโรคเครียดนะครับเครียดจนทำให้คนรอบข้างหงุดหงิดทำให้คนรอบข้างรู้สึกไม่อยากเข้ามาอยู่ใกล้เรานะครับเพื่อนๆหาเวลาพบปะเพื่อนฝูงหาเวลาไปท่องเที่ยวสร้างประสบการณ์ใหม่ๆกับคนรักครอบครัวของเรานะครับหาเวลาไปทานอะไรอะไรอร่อยอร่อยนะครับไม่ว่าจะเป็นกินข้าวดูหนังฟังเพลงหาเวลาไปดูแลคนรอบตัวเราด้วยนะครับผมเป็นห่วงเพื่อนทุกคนนะครับสำหรับเรื่องยอดขายตกต่ำนะครับก็จะมีบางช่วงที่เราขายดีมากๆครับถึงจุดพีคสุดนะครับผมก็เคยเป็นมาก่อนนะครับเป็นสินค้ากระแสนะครับหรือว่าจะเป็นช่วงนี้ที่ยอดขายตกต่ำมากๆนะครับก็เป็นเรื่องปกตินะครับของการทำการขายสินค้าออนไลน์นะครับยังไงแล้วเราก็ทำให้ดีทำให้ที่สุดนะครับเราแก้ปัญหาทุกๆอย่างปรับระบบหลังบ้านปรับสินค้าปรับโปรโมชั่นและบริการเมื่อเราทำทุกอย่างแล้วยอดยังไม่กลับมาก็ยังไงก็ต้องให้เวลามันนะครับเพราะว่าแพลตฟอร์มมันก็มีเวลาของมันอยู่นะครับที่จะทำให้เรากลับมายอดขายเหมือนเดิมนะครับในเมื่อเราทำเต็มที่แล้วก็ต้องรอเวลานะครับนี่ก็เป็นเรื่องปกติของออนไลน์นะครับยังไงแล้ววันนี้ผมก็มาแชร์ประสบการณ์ในวันที่ยอดขายตกต่ำกับเพื่อนๆประมาณนี้นะครับหวังว่าคลิปของผมจะเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆนะครับอย่าเพิ่งท้อไปนะครับสู้ต่อไปครับผมก็สู้เช่นกันครับสักวันยอดขายเราจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับสวัสดีครับเพื่อนๆ